ท่ามกลางความกว้างใหญ่ไพศาลของห้วงอวกาศ มนุษยชาติได้เฝ้าถามคำถามที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์มาโดยตลอด น้ำในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มันมาได้ยังไง และต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกถือกำเนิดมาได้อย่างไร ภารกิจสำรวจอวกาศของมนุษยชาติไม่ได้เป็นเพียงแค่การค้นหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ หรือว่าหาที่อยู่ใหม่ๆนะครับ แต่เป็นการย้อนรอยอดีตเพื่อตามหาต้นกำเนิดของพวกเราด้วย แล้วดาวเคราะห์น้อยก็เปรียบเสมือนกับแคปซูลกาลเวลาที่คอยบันทึกเรื่องราวของระบบสุริยะ ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่จะถูกสร้างมาพร้อมๆกับการกำเนิดของระบบสุริยะ และการที่มันอยู่ในอวกาศมันเลยไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่เหมือนกับตัวอย่างหินบนโลกที่ถูกปรับเปลี่ยนคุณสมบัติทางกายภาพและเคมี จากการกัดเซาะกิจกรรมทางธรณีแปรสันฐาน และสภาพภูมิอากาศ การสำรวจดาวเคราะห์น้อยก็เหมือนกับการอ่านบันทึกโบราณที่เล่าเรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับต้นกำเนิดของระบบสุริยะและชีวิตที่เราไม่สามารถหาตัวอย่างแบบนี้ได้จากโลกของเราครับ ภารกิจ Hayabusa 2 ขององค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือว่าแจ็กซ่าก็คือความพยายามล่าสุดที่จะไขปริศนาเหล่านี้ เป้าหมายหลักของภารกิจนี้เลยก็คือ การเก็บตัวอย่างจากผิวดาวเคราะห์น้อย แล้วนำมันกลับมายังโลกเพื่อเอาไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการครับ แล้วภารกิจนี้ก็เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากภารกิจ Hayabusa รุ่นแรก ที่เคยนำตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยอิโตคาวะกลับมายังโลกในปี 2010 ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่มนุษยชาติสามารถเก็บชิ้นส่วนดาวเคราะห์น้อยมายังโลกได้ ภารกิจ Hayabusa 1 ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการนำตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยกลับมายังโลกนั้นเป็นไปได้ แม้มันจะยากและมีปัญหามากมายในตอนนั้น แต่มันก็ทำให้องค์การอวกาศญี่ปุ่นมีประสบการณ์มากขึ้นนำบทเรียนที่ได้จาก Hayabusa 1 มาปรับใช้กับภารกิจ Hayabusa 2